เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาชม scoop โหมโรงก่อนที่ SCG Muangthong United จะเปิดสนาม SCG Stadium พบกับทีมเชียงรายยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 19 เมษายนนี้ช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับผมพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปพบเหตุการณ์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะสองทีมนี้เตะกันในวันที่ 27 เมษายนเป็นการเจอกันในเลกแรกนะครับโอ้โห timing เวลาเตะเดือนเมษายนคล้ายๆกันเลยแหละครับกิเลนผยองได้ลุ้นก่อนครับลูกตั้งเตะของมาริโอยูรอฟสกี้ปั่นด้วยซ้ายเบียดเสาไปนิดเดียวธนงศักดิ์พันพิพัฒน์นะครับก็เป็นอดีตผู้รักษาประตูของกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานี่แหละครับ กลับมาเจอทีมเก่าด้วยเช่นกัน โอ้โหการเช็คลายผิดพลาดนะฮะของทีมเมืองทองแล้วพิชิตพงศ์สกัดออกมาได้แม่แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงว่าเป็นจังหวะที่บอลเลยข้ามเส้นเข้าประตูไปแล้วนะครับ หมายเลข 22 นิคลายแอชลีย์ฮะ นี่ฮะยกบอลก่อนที่วีระเกิดพุษาจะเข้ามาถึงครับ โอ้โหต้องมาดูภาพจากข้างๆประตูแบบนี้นะฮะ โอ้เข้าไปแล้วครับ ถึงแม้พิชิตพงศ์จะสกัดออกมาได้ก็ยังเป็นประตูอยู่ดีแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานครับสราวุธมาสุขแตะด้วยขวาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปลูกเปิดของ พิชิตพงษ์เฉยฉิวนะครับนี่ฮะ อ้อฉลับเจษฎาจิตสวัสดิ์ครับกัปตันเจตก็เป็นอีกหนึ่งอดีตนักเตะของทีมเมืองทองของเราที่ย้ายไปอยู่เชียงรายยูไนเต็ดด้วยนะฮะ และนี่ฮะอีกจังหวะหนึ่งของทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะครับอานนท์สังสะน้อยอดีตเด็กเก่าของกิเลนผยองของเรานี่แหละครับ ได้ทิ้งตัวขวิดโอ้โหชนเสาแล้วเด้งมาวีระพลิกตัวกลับมาแล้วก็เซฟไว้ได้ ก่อนที่จะข้ามประตูเข้าไปครับ ช่วงครึ่งเวลาหลังครับสลาวุธมาสุกไหลบอลมาให้ดาโนเซกาแปง่ายๆเข้าไปกิเลนผยองพลิกกลับขึ้นมานำ2-1ครับ นี่ฮะสราวุธมาสุกยิง1แอสซิสต์1ครับ แล้ววันเสาร์ที่19 เมษายนนี้นะครับ พี่โต้งนะครับพี่แป้งพิชิตพงษ์เฉยฉิวจะได้กลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ย้ายไปสู่เชียงรายยูไนเต็ดและทำผลงานได้ดีมากๆครับ โอ้โห เกือบจะ3-1ครับลูกปั่นฟรีคิกของดัสกรทองเหลาชนคานและเด้งลงมาดาโนเซกาซ้ำจังหวะนี้ฮะโอ้โหแล้วยิงแป๊กครับอ้อ เชียงรายมาสกัดได้ก่อนฮะก่อนที่ดาโนจะได้ยิงเต็มเท้า และช่วงท้ายเกมครับสราวุธมาสุกไหลให้ปักนำชอโอ้โหยกบอลผ่านมือธนงศักดิ์พันพิพัฒน์มาได้แต่ว่าลูกมันแรงเกินไปเลยไม่มีโอกาสได้จบสกอร์ท้ายที่สุดนะครับกิเลนผยองก็เอาชนะทีมเชียงรายยูไนเต็ดไปได้2-1 เมื่อวันที่ 27 เมษายนเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งวันเสาร์นี้ทั้งคู่จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งแฟนคลับ SCG Muangthong United ของเราห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับใครที่คิดถึงอดีตนักเตะเก่าของเราไม่ว่าจะเป็นเจษฎาจิตสวัสดิ์ธนงศักดิ์พันพิพัฒน์อานนท์สังสะน้อยรวมไปถึงพี่แป๊ะพิชิตพงษ์เฉยชิวนะฮะก็มาดูพวกเขาเล่นได้ในสีเสื้อของเชียงรายยูไนเต็ดซึ่งพี่แป๊ะพอย้ายไปอยู่ที่นู่นมีอิสระในการเล่นเกมรุกเพิ่มมากขึ้นทำให้เชียงรายยูไนเต็ดน่ากลัวมากๆในฤดูกาลนี้ครับ